สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำผักดองนะคะ ผักดองทานกันค่ะ นี่ค่ะผักดอง ใช้เวลาไม่นานนะคะมาดามถ้าดองตอนเช้าก็ใช้เวลาประมาณ2 วันกับ1 คืนค่ะ เราก็ทานได้ค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศไม่เย็นมากนะคะ เขาจะเปรี้ยวไวค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำนะคะ ในขั้นตอนค่ะ นี่ค่ะผักกาดเขียวของมาดามค่ะ เขียวมาดามก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็โรยเกลือไว้ประมาณ3ช้อน 3 ช้อนโต๊ะนะคะโรยไว้คืนหนึ่งค่ะ เราไม่ต้องตากแดดนะคะโรยไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาจะมาขยำกันเลยค่ะ นี่ค่ะผักกาดตีนหมีนะคะผักกาดเขียวค่ะ พอเราโรยเกลือไว้เขาก็จะนิ่มอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาคั้นกันเลยค่ะ พอเราคั้นก็จะคั้นง่ายนะคะมันจะนิ่มนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งแดดเลยค่ะ ลองสูตรนี้อร่อยนะคะ นี่ค่ะผักกาดที่เราคั้นเสร็จค่ะ เดี๋ยวมาดามก็จะไปล้างน้ำนะคะ ล้างสัก2 น้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่กล่องไว้ค่ะ ดามล้างแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มาดามก็ล้างเสร็จสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่นี้ไว้นะคะ ใส่กล่องไว้เลยค่ะ ล้างเพื่อเอาน้ำเฟื่อนก็ออกนะคะ ใครจะใส่เป็นน้ำซาวข้าวก็ได้หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าอากาศเย็นเขาก็จะประมาณ3 คืนก็เปรี้ยวแล้วค่ะ แต่ถ้าอากาศร้อนก็2 คืนนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวเสร็จแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ไปต้มใส่กระดูกหมูหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ กินกับน้ำพริกได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ เราจะใส่พอท่วมนะคะ เราจะเติมเกลือลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ มาดามกะเอาค่ะ เพราะผักกาดไม่เยอะ ผักกาด2 กิโลนะคะ ชิมน้ำดูก็ได้ค่ะ เราชิมน้ำดูนะว่าเค็มยัง ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เก็บไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่วงนี้อากาศเย็นๆหน่อยว่าเราจะทำกี่คืน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดดองของมาดามก็ครบ เปรี้ยวแล้วค่ะ ครบ2วันค่ะ กับ1คืนนะคะ เพราะว่าอากาศเขาไม่หนาวมากค่ะ ไม่เย็นมากค่ะ เปรี้ยวกำลังดีค่ะ นี่ค่ะ พร้อมรับประทานเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำทานดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ